สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ Yamaha Fino รุ่นคาบูทุกรุ่นครับ แล้วก็มีโอ รุ่นคาบูทุกรุ่นนะครับ เนี่ย ที่เวลาเราตั้งขาตั้งคู่แล้วเนี่ย เห็นไหมรถมันเอ็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูซิว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับ เนี่ยครับ สาเหตุมันเกิดจากลูกปืนแท่นเครื่องแตกครับ นี่เขาเรียกว่าลูกปืนบูทยูนิเทค นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง เวลาโอลิงฝาวาล์วรั่ว โอลิงครอบโซ่ราวลิ้นรั่ว ให้รีบเปลี่ยนอย่าปล่อยไว้นานนะครับ แล้วมันจะพาลามไป หาไอ้นี่ เนี่ยลูกยางแท่นเครื่องแตกแล้วบูทแท่นเครื่องตัวล่างแตก นะครับ มันจะกลายเป็นว่า ฆ่าช้างเอางานะครับ ถ้าลูกยางแท่นเครื่องแตกตัวล่างเนี่ยบูทแท่นเครื่อง อันล่างเนี่ยบูทอันบนนี่ลูกยาง นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย ตรงที่นิ้วมือชี้อยู่เนี่ย เขาเรียกว่าบูทยูนิเทค เนี่ยลูกปืนยูนิเทคมันแตกเห็นไหมเนี่ย มันเห็นไหม เนี่ย มันอยู่ด้านในนู่นน่ะลูกปืนน่ะ นู่นนะครับ ถ้าลูกปืนตัวนี้แตกต้องเอาโครง กับเครื่องแยกออกจากกัน นะครับ เนี่ย กำลังพยายามคิดค้นหาอยู่ว่าจะออกยังไงกับลูกพี่นะครับ เจ๊แกก็ นัดอีกวันหนึ่งมาอีกวันหนึ่งครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไอ้เปลี่ยนบูทตัวเนี้ย เนี่ยมันต้องถอดน็อต ข้างเนี้ยออก2ตัว แล้วก็ข้างนู้นออก2ตัว แล้วก็ น็อตร้อยบูทยูนิแท็กออก แล้วก็ ต้องถอดสายเบรกหลังออก เอาไขควงมาถอดน็อตตัวนี้ออก2ตัว เนี่ยแล้วก็จะมีน็อตล็อก สายเบรกล่างนี้ด้วย2ตัว นะครับน็อตร้อยสายเบรกตัวใหญ่นะ แล้วก็ต้องเอา เดี๋ยวผมจะค่อยๆทำให้ดูว่ามันจะเอาออกได้ยังไง เดี๋ยวจะตัดให้ดูเป็นช็อตๆเอา อ่ะคลายน็อตตัวนี้ออกก่อน ออกยัง
ดึงไม่ออก อุ้ยทำไมมันสกปรกขนาดนี้ ตรงหนูคืออันไหนพี่ ก็คืออันเดียวอะนะ
เบอร์75
แล้วอันนี้มันของเท่าไหร่วะเนี่ย
เดี๋ยวย้ายลงหนูตัวนี้ไปใส่ตรงนู้นเลย ถอดออก ถอดนี้ออก แล้วเอาตัวนี้ใส่ตัวนี้
เดี๋ยวถอดเสร็จเดี๋ยวเรียก
อย่า มันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วครับทุกคันต้องเจอครับ เนี่ยยิ่งรถลงหลุมบ่อยๆนะครับขี่ลุยน้ำ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่าถอดออกแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะถ้าจะเปลี่ยนตัวเนี้ยนะครับ อันนี้จะลองทำแบบลัดขั้นตอน เอาหัวตอกออกมา ยิงออก เอาลูกบล็อกเบอร์12กับ14มา แล้วก็กุญแจ นี่เห็นไหมต้องเอาตัวนี้ออก สายเบรกออกยังพี่
ยัง สี่
กุญแจแหวนด้วยนะ
12อ่ะ
12กับ14
14นี่
อะไร
ปากแดง
ปากแบนนี่มันเป็นก้านสูบเองก็ไปไหนอะ
มันใส่ไม่ได้
ฮะ
มันใหญ่กว่า
14 ไปไหนวะ
เอาครีมไงบีบอกอ่ะ
14
มันเป็นนะ มองไปแค่บน
เบอร์12มาด้วย เอาสายเบรกออกให้มันได้เลยพี่อ่ะ เบอร์ลูกบล็อกเบอร์12มาให้ด้วยกับกุญแจแหวนเบอร์12จะเปลี่ยนกันง่ายๆนะครับ รถพวกเนี้ย แหวนกุญแจแหวนเบอร์12เนี่ยครับน็อตแท่นเครื่องเรา เริ่มเอาออกหมดแล้ว ดึงสายเบรกออก จากตำแหน่งก่อน ยกขึ้น เบาๆเลย ยกไว้ยกอีก ยก เนี่ยครับ เนี่ยต้องเปลี่ยนลูกปืนตัวเนี้ย เนี่ยครับเช็คปล่อยเลยล่วงไว้มันล้มไหมปล่อยเลย ปล่อย ให้มันอยู่ในลักษณะนี้ก่อนนะครับอย่าคิดว่ามันทำง่ายๆนะครับ ใครที่อยากเปลี่ยนบูชยูนิแท็กนะครับแล้วก็ ลูกยางแท่นเครื่องนะครับ เนี่ยอย่าคิดว่ามันเปลี่ยนง่ายๆเลยนะครับยาก ถ้า บุคลากรมีแค่คนเดียวนี่อย่าเลยครับ อย่าหาทำเลยมันถอดยาก เนี่ย อีกข้างหนึ่งไม่แตกใช่ไหม ข้างนี้จะอยู่ฝั่งขวา ข้างนี้อยู่ฝั่งซ้ายพอโอลิงฝาครอบโซ่ราวลิ้นรั่ว เนี่ยหยดไปโดนลูกยางตัวนี้แตกบวมนะครับนี่ ตัวที่มันไม่บวมจะเป็นอย่างนี้เนี่ยครับอย่าปล่อยไว้นานนะครับ พี่หาขอนไม้มา นี่แหละ ไอ้รถฟีโน่ทุกคันทุกรุ่นนะครับ มีโอทุกรุ่นทุกคัน นะครับที่เวลาตั้งขาตั้งคู่แล้วอ่ะ เราโยกโครงรถอ่ะ แล้วมัน โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาได้อ่ะ เนี่ย ให้เอายูนิแท็กตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนตัวนี้แล้วก็ลูกยางนะครับตัวไอ้บูทตัวล่างที่มัน ยึดติดน็อตเบอร์14เนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรได้เพราะว่าเราต้อง ผ่าเครื่องนะครับ ถึงจะเปลี่ยนบูทได้นะครับนะพี่มาจับ ค้อนมาด้วยนะ มาจับ
ก่อนอย่างเงี้ย
จับเหล็กนี้ไว้ เอาไว้นะ ต่อออก นี่เห็นไหม ลูกปืนตัวนี้แตก หงายขึ้น ทีนี้ก็สั่งอะไรไว้แล้วเดี๋ยวจะไปเอามาใส่ จับ นี่ ไปล้างดูสิล้างมาให้เขาดูสิว่าเบอร์ลูกปืนเบอร์อะไร แล้วเขาจะได้ไปซื้อถูกแล้วก็มาเปลี่ยนกันเองได้ครับ แต่ว่าถ้าคิดจะเปลี่ยนเองก็เหนื่อยหน่อย ต้องมี2คนครับถึงจะถอดได้ครับ ถอดสายเบรกหลังออกถอดท่อเสียออก ถอดน็อตร้อยแท่นเครื่องแล้วก็ เบอร์12กับเบอร์14มันจะอยู่ในลักษณะนี้ นี่มันจะอยู่ในลักษณะนี้ถอด1 2 3 4 5ตัว6สายเบรก ตอนประกอบไม่ได้ทำให้ดูนะครับทำให้ดูตอนรื้ออย่างเดียวพอนะครับมันรื้อยาก ไอ้ลูกปืนยูนิแท็กตัวเนี้ย ประหยัดเวลาด้วย งานก็เร่งเหลือเกินครับโถมเข้ามาเต็มไปหมดเลยเนี่ย สภาพลูกปืนมัน จับ นี่แหละ เดี๋ยวบอกเบอร์ลูกปืนให้ เวลาไปซื้อต้องบอก เขาให้ถูกนะครับ
มองไม่เห็นอีก
เบอร์6003ครับ6003นะครับลูกปืน Unitech Fino Mio Novo นะครับ6003แล้วก็บูทแท่นเครื่อง2ตัวนี้นะครับ หาของไม่ได้นะครับ ติดต่อสอบถามผ่าน เจ้านี้ได้เลยนะครับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ผู้สนับสนุนรายการนี้อยู่นะครับอยากได้อะไรชิ้นไหนก็ลองติดต่อสอบถามดูครับส่งทั่วประเทศไทยนะครับ เปิด 8 โมงหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับถ้าใครจะมาซื้อก็ ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์เปิด 8 โมงปิด 19 นาฬิกานะครับอยู่ซอยสุขสวัสดิ์ 74 นะครับร้าน TOMอะไหล่ นะครับ Facebook นี้เลยนะครับแล้วก็ ID Line อันนี้เบอร์โทรนะครับติดต่อสอบถามได้ครับ ลูกปืนลูกยาง นะครับเจ้านี้มีขายหมดนะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับใครที่จะคิดเปลี่ยนลูกปืนแท่นเครื่องฟีโน่ แล้วก็ลูกยางแท่นเครื่องฟีโน่นี่เหนื่อยหน่อย กว่าจะเอาออกได้นะครับ ก็ ทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครอยากจะเปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่อง Mio Fino Novo MX เป็นแนวทางนะครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก FC นะครับสำหรับ Fino Mio Novo ที่มันโยกซ้ายโยกขวา ได้นะครับ เวลานั้น เวลาลงหลุมเวลาเราเลี้ยวโค้งเนี่ยมันจะสะบัดซ้ายขวานะครับเวลาเรา สาดโค้งเสร็จแล้วก็เติมคันเร่งนะครับมันจะสะบัดนะครับมันจะทำให้รถเสียอาการ แล้วก็อาจจะเกิด อุบัติเหตุได้ก็พยายามอย่าปล่อยไว้นานนะครับ โอลิงฝาวาล์วโอลิงฝาครอบโซ่ราวลิ้นเปลี่ยน รั่วเนี่ยให้รีบเปลี่ยนซะเนี่ย ถึงแม้ลูกปืนมันไม่แตกแล้วลูกยางตัวเนี้ย มันโดนน้ำมันมันก็แตกได้นะครับเพราะว่ามัน อยู่ ใต้เครื่องยนต์แล้วมันโดนความร้อนด้วยก็ มีโอกาสเสียหายไป นะครับ นี่แหละ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้น่าจะเป็นแนวทางเป็นองค์ความรู้ให้พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ไม่น้อยก็มากนะครับสำหรับ คลิปนี้แล้วก็มือใหม่หลายๆคนนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางเป็นองค์ความรู้นะครับว่า เวลาเปลี่ยนบูทเปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่องมันก็จะถอดประมาณนี้แหละนะครับหาไม้หาขอนมาหนุนไว้ ในลักษณะนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับผม